สิ่งที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับเป็นฤทธิเดชที่มาจากพระวจนะคำของพระเจ้าเอเมน พี่น้องเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าไหมครับ เอเมนลูกาบทที่สิบนะครับข้อสิบแปด สิบเก้าด้วยกันนะครับ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจ เหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรมาทำอันตรายพวกท่านได้เลยเอเมนไหมครับ เรามีสิทธิอำนาจ และมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูศัตรูของเขาเราคือใครครับ ซาตานนะครับศัตรูของเราไม่ใช่พี่น้องที่อยู่นั่งอยู่ข้างๆนะครับไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราไม่ใช่เพื่อนของเราไม่ใช่สามีภรรยาของเรานะครับไม่ใช่ลูกของเรานะครับเห็นลูกประพฤติตัวทำตัวไม่ดีเราก็โกรธเกลียดแล้วคิดเขาว่าเป็นศัตรูไม่ใช่นะครับหรือว่าสามีภรรยานะครับไม่เข้าใจกันนะครับก็ไปคิดว่า <laughs> เป็นศัตรูจะทำร้ายทำลาย เอเมนไหมครับ อ่า <laughs> โอเคศัตรูของเราคือซาตานนะครับงั้น พระคัมภีร์พระเยซูพูดและกล่าว ในเหตุการณ์นี้นะครับพระเยซูได้ส่งสาวกออกไปนะครับแล้วก็ไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าและใช้สิทธิอำนาจนะครับในการวางมือบนคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนเหล่านั้น หายนะครับขับผีผีก็ออกนะครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและ ถ้อยคำนี้พระวจนะตอนนี้มาถึงพวกเราทุกคนเอเมนไหมครับ พระคำนี้มาถึงพวกเราทุกคนเอเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เรามีสิทธิอำนาจเหนือภูตผีปีศาจและเหนืออำนาจในโลกนี้ทั้งในสถานฟ้าอากาศด้วย เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้น พระคัมภีร์ได้บอกกับเราชัดเจนแล้วก็ได้ ให้เราได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่สูงใหญ่ใครสร้างครับ พระเจ้าสร้าง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในท้องฟ้าใครสร้างครับ พระเจ้าสัตว์ ที่อยู่ในน้ำในทะเลในบนบกในอากาศทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระเจ้าสร้างเอเมนไหมครับ ฉะนั้นคนที่สมควรและคู่ควรที่จะไปกราบไหว้นมัสการคือใครครับ พระเจ้าที่เป็นพระผู้สร้างเราเอเมน และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างทุกสิ่งฟ้าและจักรวาลทั้งแผ่นดินโลกด้วยเอเมน ฮาเลลูยา